Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะในเวลาเย็นๆมืดๆแห่งนี้นะผมก็สารภาพตามตรงเลยนะว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าเพิ่งจะเข้ามานะครับตอนเย็นนี่เองนะเพราะว่าไปติดภารกิจของเกมThe Walking Zombie อยู่นะครับแล้วก็ Dino World ด้วยนะครับ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวก็คนมันเครียดจากลีกนะครับในที่สุดเราก็ต้องไปปลดปล่อยระบายความในใจกันบ้างนะครับผม <laughs> อ่ะที่ผมต้องรีบกลับเข้ามานี้เพราะว่าเวลานั้นเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะกับแพ็คนี้นะผมโคแอสราสนะครับผม ไม่ได้เลยว่าเราต้องจัดไปซะหน่อยนะครับผมมีแบงค์เขียวอยู่100ยังไงล่ะแล้วก็ผมเปิดดูข้างในแล้วนะครับส่วนแพ็ค Hybrid Showdown ผมจะไปตีวันพรุ่งนี้นะครับผมส่วนแพ็คน้ำไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเฮียตามไปเก็บหมดละ <laughs> ร้อยว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับกี่ยกวะเนี่ย3เองอ่ะโอ้โหแล้วให้เราใช้นกล้วนๆเลยทีเดียวนกกระจิบกระจอกกระทอดกระแทก <laughs> ผมจะแค่3ยกใช่ไหมผมจะต้องอ่อนให้ไหม ผมต้องอ่อนให้หน่อยนะครับผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ มันไม่ได้ว่ะมันแข็งแกร่งเกินไปว่ะ ผมว่ามันจะต้องเอาประมาณสัก600แล้วกันตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็677มันรับ damage ไม่ได้เลยนะเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ เราต้องมี damage หน่อยวะ ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้โอเคแค่นี้น่าจะเนียนตาแล้วสะอาดตาเนียนใจเฮ้ยไม่เอาดีกว่าตัวนี้ไม่เอาดีกว่าเอ้ยตัวนี้แหละสวยโลนสุดๆแล้วเลย มา <laughs> บรรดาหนูนกทั้งหลาย ศึกโคแอดรานแห่งนี้ฉันจะประกาศศักดิ์ศรีให้พวกนายได้เห็น ป้องกันไว้ไม่ต้องโถ่เอ้ยต่อให้ก่อนหนึ่งที <laughs> ฉันให้แกโจมตีฉันได้หนึ่งครั้งต่อไปฉันจะถลุงแกมาเอ้ยชิบหายแล้วทีนี้ก็รับ damage ไม่ได้แล้วนะครับแต่ฉันไม่กลัวฉันจะเอาชนะแกด้วยสูตรหนึ่งนี่แหละมาเลย <laughs> เจ้ากบน้อยโจมตีสองนะครับบ่อยันเลยเอ้ยเฉยชีพเฉยชีพสนิทใจ เก็บไว้เพื่อนหมดเลยนะครับหลอกให้มันโจมตีสามนะผมนะ <laughs> มันเป็นแผนการลับแผนการร้ายของเรายังไงล่ะเอ้ยอย่างนี้ดักไหมไม่ดักนะครับเพราะว่าจะดักไปทำไมอ่ะไม่จำเป็น <laughs> เอากลายเป็นดักมันซะงั้นน่ะมันยังล้มเราไม่ได้นะครับ มาเลยเจ้าคางคกน้อยอะซ้ำเฮ้ยแค่ฟาดหัวอย่างเดียวทำให้ฉันตายไม่ได้หรอกฉันจะบอกให้โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้าเก็บด้วยตัวเอง เพราะว่าเรามันเก่งยังไงล่ะตายซะนี่นะเรียบร้อย ไทยมันชื่ออะไรอะไทลาโซโลโลมัสอะนะน่าจะชื่อนี้แหละ <laughs> ตายเลยไทลาโซเอ้ยฝ่าจะคิดชื่อได้ฝ่าจะเรียกถูกเอ้ยกี้มันโจมตีผมเท่าไหร่อะ โจมตี4ป่ะหรือโจมตี3 1 2 3 4 5แถมให้ไปเลยดีป่ะ นะเหลือหนึ่งจริงๆด้วยเห็นแวบๆตายซะนี่นะเอ้ยไม่ตายอะ ตายแล้ว ผมตายแงแก <laughs> ว้ายโดนเลยนะ โจมตีสี่ผมไปเลย บ้าที่สุด <laughs> มันไม่ตายอะ แย่แล้วโจมตีหนึ่งไม่ต้องไปกลัวมันหัวฟูมันทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆหรอกป้องกัน1 2 3นะครับยังเหลือ2โอเค ตายซะ <laughs> จิกนี่นะ แค่เราไม่ได้ใช้ไม้ตายก็เท่านั้นเองแต่ตะกี้เราก็มีแต้ม6นะไม่ได้ใช้ไม้ตายอยู่ดีนะครับมา <laughs> แกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้หรือ ยากหน่อยละมัสโตดอนนี่ถ้าแกอยู่ฝั่งฉันล่ะจะเป็นพระเอกไปแล้วแต่นี่แกไม่ได้อยู่ฝั่งฉันยังไงล่ะ ป้องกัน1 2 3ไม่ได้ว่ะไม้ตายมันไม่ตายต้องมีว่ะวันนี้ไม่ตายต้องมา <laughs> ไม่ตายต้องมาว่ะหัวฟูนานๆจะออกมาสักทีแอโร่ไททันนะผม มันตัวใหญ่มากเลยนะในเกมเนี่ย เห็นไหมถ้าเอากันจริงๆนะครับมันจะใหญ่กว่าโคเอสลาสด้วยในเกมนี้นะครับจัดการมันหัวฟูได้เลยครับพ่องับนี่นะดังเอียดเลยทีเดียวเรียบร้อยวู้ฮู้กลับไปเซ็ตผมใหม่ด้วยลูก <laughs> ไม่ดีหรอกพ่อทรงนี้เท่แล้ว <laughs> โอเค แหมสไตล์เด็กแว้นจริงๆตัวตะแกะ <laughs> มาโอ้โหตัวเดียวด้วยแล้วให้เราใช้2ตัวนะครับ ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ เราต้องรับ damage ได้ทีหนึ่งนะ ด้วยการที่เราต้องรับ damage ได้ทีหนึ่งเนี่ยเราจะเอาตัวไหนไปดี เอาตัวนี้ไปดีฟ่าแล้วก็ต้องมี300โอเคไหวโลนน่ะสวยสวยสดงดงามอ่ะเลย โอ้โหเล่นแบบ ไม่เสียดายนกเลยอ่ะเพราะว่าไม่ใช้แล้วไง <laughs> บอลเลย500ป้องกันหนึ่งสิครับไม่ป้องกันก็ตายสิครับ ยิบโหดถูกคันนะผมมา <laughs> ในลีกฉันก็ได้แกมาหนึ่งตัวแล้วฉันจะบอกให้ ฉันนี่ตามเก็บหมดอะตอนนี้นะครับการวิบวับทั้งหลายไม่ต้องห่วงถ้าสู้ได้นะวงเล็บในลีกนะผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Clash of Titan ด้วยนะครับโดนสิครับอย่างงี้เฮ้ยกี้มันมีแค่2หรือเปล่า โอเคแต่ผมเตรียมมาให้มันแล้วนะผมคิดแล้วว่ามันจะต้องเล่นอย่างนี้นะตกเต็กใช่ไหมตกเต็กตาย ไม่เอาไว้ใดๆทั้งนั้นเฮ้ยจริงๆเก็บไว้เล่นไม่ตายก็ได้แต่ไม่เอาแล้วนะครับ มันไส้สุดๆ <laughs> ชนะด้วยนกอ้วนไปแล้วนะครับโอ้โหมันจะจบเร็วเกินไปไหมเนี่ยอ่ะบอกข่าวสารหน่อยดีฝ่านะครับก่อนที่มันจะจบสิ้นสุดลงนะอ่ะตรงนี้ก็ใกล้จะจัดแล้วนะครับอย่าลืมไปทำกันนะเหลือแค่1วันกับ2ชั่วโมงเท่านั้นนะผมว่าทันนะครับเพราะว่ามันเหลืออีกแค่ 70,000 หน่อยๆเองนะผม ใกล้แล้ว <laughs> ใกล้จะได้รับกันทุกคนแล้วนะผมว่าก็เพียงคุณ Evolution นกตัวไหนตัวหนึ่งเท่านั้นนะผมก็จะลุ้นรับไปทันทีเลยนะก็มีอารัมโบจูเนีย ตูเรน <laughs> ผมเรียกตูเรนก็แล้วกันเรียกง่ายนะครับแล้วก็นกเขียวแล้วก็ เพราโนดอน gen 2ตัวนี้ดาวนี่ดาวินแต่ผมเรียกดาวนี่แล้วกันแล้วก็ทูเพนเด็กนะครับผมแล้วก็ ออนิโทชีรัสนะครับแล้วก็สแคป ไดโมโพดอนเพลาโลดอนโอ้โหแม่งกูไล่เรียกไปหมดเลย <laughs> แล้วก็ rare กับ super rare นะครับไม่ต้องไปสนใจมันมากก็ได้แต่ที่ตามมานั่นก็คือ100แบงค์เขียว100แบงค์เขียว100แบงค์เขียว 40% นะครับผมโมสแก๊กนะครับผมอย่าลืมเข้ามาทำกันนะครับเพื่อที่จะลุ้นรับการ์ดใบนี้ อ่ะพอแล้วหมดแล้วหมดแล้วเรื่องที่จะพูด <laughs> มายกสุดท้ายกันดีกว่านะครับเพื่อลุ้นรับ โคแอตลาสนะครับผมพร้อมแบงค์เขียว เสียวไม่ได้ เอา อ่ะจัดเต็มเต็มตึงๆกันไปเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆนะครับ เอาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ไล่ไปเลยนะครับเลย ไม่อยากรังแกเลยอะแต่มันไม่ได้จริงๆว่ะ <laughs> นะนาทีนี้มันต้องมีว่ะผมให้โจมตีก่อนด้วยเป็นคนที่แบบว่าใจฟ้างไงพูดง่ายๆ <laughs> ถ้าเป็นยากุซ่านี่ถือว่าใจฟ้างสุดๆอะไรโอ้โห เจ็บนิดนึงไม่ทันได้หายใจจะบอกให้ <laughs> มาเลยแกก็รู้ว่าฉันพาสงครามมามากมายแค่ไหนดูที่ปีกของฉันก็รู้แล้วเป็นรูไปหมด เดี๋ยวฉันจะให้แกอีกสักทีหนึ่ง <laughs> ให้อีกทีแม่ไม่ให้แล้วนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองอุ้ยพอเลยอะเก็บไว้เพื่อนได้หมดเลยนะครับ โอเคสวยโลนจะจัดจิกก็ให้เรียบร้อย <laughs> แพ็คนี้ถ้าใครไม่ตีเสียดายชิบหายเลยพูดตรงๆ <laughs> ไม่เสียดายได้ไงอ่ะไม่ได้เราใช้ฝูงนกหมดเลยจริงๆเป็นอเลยก็ได้นะเอาอในที่นี้ก็คือว่าไม่ต้องจำกัดตัวก็ได้นะครับจะเอาธาตุไหน ให้เราใช้ได้หมดทุกธาตุอ่ะเพราะว่ายังไงเราก็เอาธาตุนกมาใช้อยู่แล้วแหละ <laughs> ผมพูดตรงๆโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็ตะกี้ผมไม่ได้มองนะครับ ช่างมันอ้าวตายซะงั้นน่ะโอเคเรียบร้อย ผมเอามา2ตัวก็พอแล้วมั้งเนี่ยอาการนี้นะไม่ต้องเอามาเยอะก็ได้ถ้าเอาจริงๆ <laughs> แต่ไม่ได้ว่ะ นี่มัน บิดแดงใช่เลยนะบิดแดงระดับหนึ่งเลยนะเอ้ยเป็นบิดแดง common นะผมบิดแดงมันก็มีระดับของมันนะผม แต่บิดแดงตัวนี้คือบิดแดงที่ตัวแรกทุกคนควรจะมีไปลุย ตามเรียบร้อยด้วยอะไรที่หาง่ายนะผมแน่ ใช้งานได้ดีโคตรเท่ <laughs> เจ้าจำสุดๆ อ้าวมาแล้วนะครับวิกเซาโคเอสรัสนะครับผมได้แล้วเว้ยปัด โอ้โห500 100 100อิ่มหนำสำราญกันเลยวันนี้ผมได้200แล้วนะครับเมื่อเช้าก็100นะครับจากแพ็คการิไมมัสนะครับผม วิกเซาโคเอสรัส เย้ มันไฮบริดได้ป่าวะ325 นะครับนี่คือสิ่งที่ตามมานะครับที่คุณจะได้หลังจากที่ตีแพ็คนี้สำเร็จนะครับผมอ้าววิสาวโคแอตลาสวู้ฮู้ นายเป็นของฉันอีกตัวหนึ่งแล้ว ฉันแรนอย่าลืมนะครับวันศุกร์นี้นะครับผมก็เลยต้องเก็บ สะสม <laughs> ทรัพยากรจัดๆนะครับเพื่อที่จะลุยแพ็คนี้นะผมนะ ทัวร์นาเมนต์นี้เด้ไม่ใช่แพ็คนี้พูดอะไรไม่ถูกเลยอย่างนี้นั่นก็คือโคม่าสไปนัทนะครับผมนะตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาโคม่าสไปนัทมาครั้งที่2แล้วนะครับผมนี่แหละคือครั้งที่2 <laughs> ก็เป็นการ์ดม่วงทองแสนวิบวับสุดยอดการโจมตีสายเนื้อ สุดยอดตัวที่เอาไว้เฝ้าบ้านได้ดีมาก <laughs> อะไรประมาณนี้แหละ ก็จะมากับแบงค์500 500 500 500นะฮะอัตรา drop 50% นะยกเว้นใบสุดท้ายนะครับอัตรา drop แค่ 25% นะอย่าลืมนะครับฟาร์มกันให้เยอะๆจัดๆเลยนะเพราะว่าศึกเนี้ย ต้องรุนแรง แข็งสุดๆตึงมากอย่างที่เคยมีมา <laughs> อย่างไม่เคยมีมาดิ <laughs> ก็อย่าลืมกันนะครับผมนะสำคัญสุดๆเลยนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าเอาไว้เฝ้าบ้านได้ดีเลยนะครับแล้วก็แข็งแกร่งมากเลยใส่เนื้อนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับคลิปอาจจะสั้นหน่อยนะแต่ว่าก็อร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละถ้าใครเข้ามาดูนะอ่ะถ้าเกิดชอบกันยังไงก็แชร์ไลค์ต้องมานะครับแล้วอย่าลืมเลยกด Subscribe ด้วยที่อยู่ข้างล่างนะครับผมต้องการ Subscribe จัดๆเลยนะถ้าพวกคุณรักผมนะครับอยากสนับสนุนผม Subscribe แล้วกระดิ่งด้วยนะครับผมพอจริงๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะก็ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ <laughs> See you again ทุกคนฟันดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย